สวัสดีค่ะ พยายามที่จะบ่งบอกส่งต่อเรื่องราวของตัวเอง เพื่อบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า ไม่ว่าในชีวิตของคุณ การเดินทางของคุณจะลำบากจะผ่านอุปสรรคมากมายแค่ไหน แต่ถ้าคุณมีความศรัทธาในตัวเองมากพอ ต่อให้คุณต้องล้มกี่ครั้ง คุณก็จะลุกขึ้นยืนขึ้นมาด้วยความมั่นคงและแข็งแรง และก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายของคุณได้เสมอเหมือนที่พระทำมาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอ keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
หัวหน้าครอบครัว คือหนึ่งในไอดอลของแพรวนะคะพยกให้กับคุณพ่อ ส่วนหนึ่งในตัวของแพรวในวันนี้ที่เป็นแพรวได้แพรวได้มาจากท่าน ท่านเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยยอมแพ้ และมี mindset ที่ดีมาตลอด ท่านสอนเสมอว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไร ขอให้นึกถึงคนอื่นเป็นหลัก และนึกถึงความสุขของตัวเองด้วย ถ้าเราทำ แล้วมันมีความสุขกับเรา และไม่ได้ส่งผลต่อคนอื่น จงทำต่อไป และขอให้ต่อสู้เพื่อสิ่ง
ขอบคุณค่ะ มีคำถามไหมคะ เชิญดรต้องค่ะ
ขออนุญาตตั้งเป็นเรื่องสมมุตินะครับ scenario สมมติมีคนดูถูกแปลว่า โปรไฟล์ก็ไม่ได้ ภาษาก็ไม่ได้ จะตอบว่ายังไงครับ
เอ่อ แพรวจะไม่ตอบอะไรกับเขา แต่แพรวเลือกที่จะทำให้เขาเห็น มันไม่ใช่เพื่อการพิสูจน์ให้กับคนคนนั้น มันไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อคนอื่น แต่มันเป็นการพัฒนาทักษะตัวเอง ทำให้เขาได้เห็นด้วยตัวของเราเองว่าเราสามารถที่จะทำได้ เรามีความมุ่งมั่น เรามีความตั้งใจ ไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหน ถ้าเราตั้งใจจริงๆ เราก็จะไปถึงให้ได้ค่ะ
คำถามต่อไปจากคุณมิลินค่ะ
ค่ะถ้า คุณแพรวนะคะได้เข้าไปสมมติว่าเป็นเพจนางงามแล้วเจอแฟนนางงามเนี่ย ติหรือว่าใช้คำด่าที่มันเกินแล้วก็ผิดกับบริบทของกฎหมายน้องแพรวคิดว่าน้องแพรวจะฟ้องไหมคะ
สำหรับแพรว ถ้าในความเป็นแพรวจริงๆเลยอะถ้ามันมากเกินไปถึงขนาดนั้น แล้วมันรุนแรงมากขนาดนั้น แพรวก็คงจะเลือกที่จะทำทางกฎหมาย แต่จริงๆแล้วแพรวรู้สึกว่าคำด่าที่มันมันเกิดมาจากคนที่เขาไม่ได้ไม่ได้รู้จักแพรวจริงๆแพรวเลือกที่จะไม่เทคมันค่ะแพรวเลือกที่จะไม่รับมันเข้ามา แล้วก็ทำให้จิตใจของแพรวเสื่อม หรือว่าทำให้เรารู้สึกแย่ไปกับคำคำคำพูดของเขาเหล่านั้นค่ะ
เชิญน้องชามค่ะ
ดูเหมือนแพรวเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริงนะคะ อยากจะให้ช่วยเล่าให้เราฟังถึงเส้นทางก่อนที่จะมาถึงวันนี้ค่ะ ว่าเราได้เตรียมตัวยังไงบ้างค่ะ
สำหรับการเตรียมตัวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนคงทราบว่าเราเคยเข้ามาประกวดที่เวที Miss Universe Thailand แล้ว และเวทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันที่ใหญ่มากสำหรับแพรว เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน อันดับแรกคือเรื่องของ body ร่างกาย เพราะเชื่อว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรง มันจะส่งผลไปถึงใจ มันจะสร้างความมั่นใจให้กับเรา อันที่สองคือในเรื่องของข่าวสารบ้านเมือง นางงามปัจจุบันมันไม่ได้มันสวยแค่อย่างเดียวไม่ได้แล้ว แต่สมองเราต้องมี เราต้องมีความรู้ เพื่อที่จะไปสู้กับ
เชิญคุณหมอค่ะ
ครับเอ่อแพรวคิดว่าการจะเป็น Miss Universe คนที่สามของเมืองไทยเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญแค่ไหนครับ แล้วก็ถ้าสมมุตินะครับแพรวได้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand เนี่ยแพรวจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษยังไงบ้างครับ
แน่นอนค่ะว่าการที่จะไปเป็นยืนอยู่บนเวที Miss Universe ภาษาอังกฤษสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับแพรวพอมองว่าสำคัญกว่าภาษาคือเราต้องการที่จะสื่อสาร message อะไรไปให้กับคนบนจักรวาลได้รู้ และถ้าเกิดว่าแพรได้เป็น Miss Universe Thailand จริงๆ ภาษาอังกฤษของแพรแพรจะฝึกอย่างแน่นอนแพรจะเรียนแพรจะใช้มันทุกวันเพื่อที่จะ ให้ไปถึงตรงนั้นได้อย่างพร้อมที่สุดค่ะ
หมดคำถามนะคะ ขอบคุณค่ะ มีคำถามจากแฟนคลับค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพรว
สวัสดีค่ะ
ในฐานะที่พวกพวกเราเป็นแฟนนางงามนะคะ พวกเราเห็นน้องแพรวมาหลายเวทีมากนะคะ แต่น้องแพรวก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ พี่อยากจะถามว่าน้องแพรวได้มีการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเวทีต่างๆ หรือเปล่า และได้มีการนำมาพัฒนาต่อยอดเพื่อจะได้ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand อะไรบ้างคะ
ขออนุญาตนะคะ แน่นอนค่ะว่าแพรวได้ทำการพัฒนาตัวเอง ถ้าใครที่ติดตามแพรวมาก็จะเห็นว่าณวันนี้แพรวมีความเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน มันอาจจะยังไม่ถึงที่สุด แต่ว่า แพรวแพรวเชื่อเสมอว่าตัวเองสามารถที่จะพัฒนาได้มากกว่านี้ และวันนี้แพรวก็ยังคงทำอยู่ เรื่องภาษาอังกฤษ เรื่องการอัปเดตข่าวสื่อสารข่าวสารบ้านเมือง เรื่องของความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ แพรวคิดว่าวันนี้แพรวน่าจะทำให้ทุกคนหลายๆคนเห็นแล้วว่าแพรวในวันนั้นกับแพรวในวันนี้มีความต่างกัน
ขอบคุณค่ะ